ใบ certificate ออกแล้วปีที่
ครับ ปีที่สี่
4 ทีนี้ อันนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าอันนี้เป็นผลการตรวจหลายจังหวัดมากบอกเลยนะคะ4ภาค ตรวจว่าเรามีสารปนเปื้อนไหมมีสารหนูไหมตรวจว่าเราอ่ะมี
ครับ
สารลดน้ำหนักไหมมีสารพิษไหมมีอะไรเจือปนไหมตรวจสอบว่าเราอ่ะใส่อะไรเข้าไปทำไมคนกินมันถึงดีโอ้ยมันต้องใส่ไอ้นั่นแน่เลยอะไรนะพี่อูเขาเรียกว่าอะไรนะสารอะไรนะ
สเตียรอยด์
สเตียรอยด์
ครับ
หลายคนนะคะมาบอกว่ามันใส่สเตียรอยด์ถ้างั้นนะมันไม่มีทางดีหรอกอะไรเป็นภูมิแพ้เป็นนู่นเป็นนี่ดีหมดดีหมดดีหมดมันใส่สเตียรอยด์ชัวร์ทุกคน ก่อนที่ครูจะไปตรวจนะ1โรงงานต้องตรวจก่อน แล้วโรงงานต้องส่งผล ไปให้อย.นะคะ2หมอผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรก็ตามก่อนเขาจะกินเขาจะแอบเอาไปตรวจหมอปุ้มก็แอบเอาไปตรวจ
ครับ
พี่บังออนกรอสที่อยู่เยอรมันก็เอาไปตรวจที่ญี่ปุ่นก็เอาไปตรวจที่อะไรอีกนะทุกคนหลายประเทศมากเอาไปตรวจที่ประเทศเขา พบว่าเป็นสมุนไพรธรรมดาซึ่งไม่มีสารเจือปน
ซึ่ง ไม่มีสารด้วยแล้วก็ซึ่งไม่ผิดด้วยก็คือเป็นสิทธิของเขาแหละที่จะมีการตรวจสอบนะ
ใช่เราดีใจด้วยซ้ำ
ใช่ก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างแหละที่บริษัทนพเก้าไทยแลนด์เนี่ยเราแบบเปิดกว้างเลยเนาะก็คือ
ค่ะ
นี่การสุ่มตรวจหรือว่าอะไรเงี้ยตรวจได้หมดอืม
ค่ะ นะคะเพราะนี่คือประโยชน์นะคะคือประโยชน์มากๆทีนี้คุณคิดดูนะอาบอสถือค่ะเราไม่ใช่มีแค่ใบที่เราไปตรวจหาสารพิษนะคะเรามีใบ
ใช่ ครับ
certificate เกี่ยวกับ ซองชา
อืม
นี่นะคะซองชากับเชือกนะคะ ปกติจะทำมาจากเยื่อพลาสติก นะคะซึ่งกินนานๆแล้วมีโอกาสสะสมเนาะหลายคนก็ดูข่าวอยู่ใช่ไหมคะ ของเราทำมาจากเยื่อใบหม่อนคือพืชนั่นเองค่ะเราทำมาจากพืชทั้งหมดนะคะกัดกินเคี้ยวไปเลยค่ะนะคะแต่อย่าทำแค่นั้นแหละ รู้แค่ว่ามันไม่อันตรายมันกินไม่ได้หรอกแต่ว่ามันไม่อันตรายนะคะก็คือมันไม่มีสารที่เขาเรียกนะ
ที่จะไป
ที่มันจะออกมาแล้วไปปนเปื้อนนะคะ
ปนเปื้อน ครับ มีสารปนเปื้อน
เรามีใบ cer ค่ะทีมงานนพเก้ามีใบหมดแล้วนะใบ cer ของตัวนี้นะคะไปขอทีมสื่อหรือไปขออันนี้ได้เลยนะคะเพราะเราออกสื่อได้นะคะ
ครับ
บางตัวที่เราไม่โชว์คือเรามีแต่ออกสื่อไม่ได้ ต้องเข้าใจแบบนี้นะคะ หลายคนจึงไม่รู้ว่าเรามีมาตรฐานเบอร์ใหญ่ขนาดนี้
ครับ
เราส่งออกไป 6-70 ประเทศเพราะเรามีทุกอย่างการันตีหมดเลยนะคะส่วนตัวนี้อันไหนโชว์ได้เราก็ให้โชว์นะคะอันนี้ก็สามารถโชว์ได้ว่ามีใบ cer นะคะที่การันตีว่าของเราทำมาจากเยื่อใบหม่อนของแท้นะคะ เนี่ยค่ะทั้งเชือกทั้งตัวนี้ทั้งซองทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะส่วนสมุนไพรทั้งหมดอย่างที่บอกค่ะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกแบบชาวบ้านโดยไม่ใช้ยาเพราะถ้าตรวจเจอว่ามียาหรือสารพิษ
ครับ
ไม่ใช่แค่เราโดนเล่นนะคะเขาจะเล่นไปถึงข้างล่างก่อนเลยก็คือผู้ปลูก
อืม แปลงปลูก
นะคะแปลงปลูก
ครับ
ถึง
ต้องขึ้นทะเบียน
แต่เราไม่ได้ซื้อกับคนปลูกโดยตรงเนาะเราซื้อผ่านคุณหมอ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะคะต้องผ่านเขาเพราะอะไรเพราะเขามีลายเซ็นนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อจากครูอุ่นใจเพราะครูไม่ได้เดินไปที่สวน ครูเป็นคนไปหาสวนก็จริงแต่คนรับซื้อให้ต้องการันตีว่าตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะ
ถูกต้องครับ อืม
ว่าไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสารพิษ
เหมือนวิศวกรเซ็นแบบบ้านนะครับอย่างนั้นแหละประมาณ
ถ้างั้นเราก็สร้างบ้านไม่ได้
ใช่ครับประมาณนั้น
แบบนั้นเลยนะคะ